นิพพาปิชิตนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาที อ้าวถึงตื่นขนาดนี้ไม่เสียงก็ไม่เข้าจริงๆไอ้เหี้ยไม่ วันนี้ผมจะบอกนึกว่าอะไรของผมแต่วันนี้จะบอกถึงชายผู้ที่ทำให้ผม เป็นถึงทุกวันนี้ชายผู้ที่ทำให้ผมนั้น และเขาคือคนแรกที่ทำให้ผมนั้นมีความฝันว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ เขาคนนั้นเป็นใครมาดูกันเลยครับ และชายคนนั้นนั่นก็คือ
เกมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้เนี่ยคือที่กูหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ชาโค้ดเก้าห้าเจ็ดหก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆเลยล่ะครับ ก็คือเขา เขาก็อยากมีความฝันอะไรประมาณนั้นฮะ ฮะและเขาเปิด ช่อง YouTube เมื่อ เมื่อยี่สิบหก มี มิถุนายน สองพันสิบหกอ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งฮะผมนะ และเขาคือแรงจูงใจให้ผม เป็นผมทุกวันนี้แต่เขา ซึ่งคำหยาบคายทั้งหมดอะไรนู่นนี่นั่นผมบอกมาจากชาคอส เก้าห้าเจ็ดหกทั้งนั้นเลยฮะ นี่คือยา อันนี้คือยาว่าเขานะนี่คือยูทูบเบอร์ดวงใจกูที่ทำให้กูเป็นทุกวันนี้เลยนะ ใช่เขาคนนี้ทำเกี่ยวกับ Plants versus Zombies ผักชี versus ซอมบี้ นั่นเองฮะ นี่ฮะผักชี versus ซอมบี้ แล้วก็เขาทำนับเป็นตั้งแต่คลิปแรกสุดเมื่อสองปีที่แล้วไปสามปีดิ ก็คือถ้ารวมๆกันแล้วคือก็ก็รวมมาที่ยี่สิบหกแต่ตอนนี้มันก็ผ่านมาเถิด ห้าปีหลังจากผ่านไปห้าปีเขาก็ลงคลิปแต่มันก็จะมีคลิปที่เก่ากว่านั้นแต่เขาน่าจะลบไปแล้วแหละ แล้วก็นี่คลิปเก่าๆของเขาอย่าลืมติดตามด้วยนะแล้วเขายูทูบเบอร์แรกๆผมเริ่มติดตามเขาเมื่อปีสองพันสิบแปดมั้ง ใช่สองพันสิบแปดว่านี่จ้ะเราจะเป็นเด็กบอแบบติดเกมเชี่ยๆเพราะตอนนั้นผมยังเป็นเด็กบอแบบติดเกมเชี่ยๆเลยนะ เขาคนนี้คือแรงจูงใจให้ผมเล่นเกมอะไรนั่นต่างๆอย่างเช่นเกม Baby The Baby and Dino ไอเด็กเปรตไอเด็กเปรตแห่งนรกอเวจี และก็เกมเสียตังค์ และก็ ไมน์คราฟเสียตังค์ และเกมนี่ไมน์คราฟ อาร์เดฮันเกมที่เป็นผีที่ทำให้ ผมกลัวเมื่อไหร่อดีตแต่ตอนนี้กูไม่กลัวแล้วหลังจากที่กูเป็นผีคนนี้ แล้วก็จะไฟฟันมาเอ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 า ที่ผมไม่ได้มาทำประวัติแบบเจาะลึกแต่ผมแค่จะมาบอกว่าเขาคือแรงจูงใจที่ทำให้ผมเป็นถึงทุกวัน